สวัสดีครับ วันนี้ RPM Car Wash ครับ มาขอนำเสนอครับผม kubebond Diamond 9H New Product ใหม่ของ choosenanotech นะครับผม วันนี้เราจะทำการเผาน้ำยาครับ เหตุผลการเผาคืออะไรนะฮะ เราต้องการรู้สารที่เหลือ หรือวัสดุที่เหลือจากการเคลือบแก้วเอาไว้นะฮะ เพราะฉะนั้น ของเหลวที่เราเห็นอยู่ณตอนนี้นะฮะคือ ตัวทำละลาย ซึ่งมีสารละลายอยู่ในนี้ เราต้องการเห็นเขาเรียกว่าวัสดุที่แท้จริงของเขานะฮะ ว่ามีอะไรอยู่จริง เราจะต้องทำการ burn ออกไปนะฮะเพื่อให้เหลือแต่สารที่ยังคงอยู่กับตัวเคลือบแก้วนะครับ เวลามัน burn ไปแล้วเนี่ยฮะ มันจะไม่ขาวนะครับ ให้สังเกตครับ น้ำยาไม่ขาวนะครับ แล้วก็มีความใส และยังคงใสอยู่นะฮะ ไม่ขุ่นนะครับ